เทศบาลนครนครราชสีมานะครับก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับสถาบันการศึกษาในระดับต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้มีการใช้ทรัพยากรในทุกภาคส่วนในการสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกคนครับ อุทยานการเรียนรู้นครราชสีมาหรือ TK Square โคราชอำเภอเมืองนครราชสีมาได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างเทศบาลนครนครราชสีมาโดยนายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาร่วมกับตัวแทนจากสถาบันการศึกษาในระดับต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมด 5 สถาบันการศึกษาด้วยกันนะครับได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาโรงเรียนสุรนารีวิทยาและโรงเรียนสุขานารีได้เข้าร่วมในพิธีลงนามครั้งนี้ โดยพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างเทศบาลนครนครราชสีมาร่วมกับ 5 สถาบันการศึกษาในจังหวัดนครราชสีมาครั้งนี้เพื่อพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้การบริหารด้านการศึกษาให้มีความยั่งยืนเพิ่มศักยภาพในการจัดการศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้พลเมืองมีความรู้ทักษะและทัศนคติใหม่ๆสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของโลกอย่างรวดเร็ว รวมทั้งสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรวมทั้งสนับสนุนการดำเนินความร่วมมือระหว่างหน่วยงานสถาบันการศึกษาในการพัฒนาศักยภาพและสร้างเครื่องมือสู่การเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ครับ ทั้งนี้ในการดำเนินการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ชุมชนพัฒนาคนทุกช่วงวัยสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีการร่วมมือด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาโดยนำองค์ความรู้ด้านบรรณารักษ์และสารสนเทศศิลปะและทัศนศิลป์เพื่อการดำเนินงานการร่วมมือด้านการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศิลปะทัศนศิลป์ให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด การแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ของแต่ละฝ่ายเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของทั้งสองฝ่ายให้มีความหลากหลายและมีประสิทธิภาพครับ